มื้อนี้เสนอเมนูครับผม ออมขาลายเด้อพี่น้อง ออมขาลายพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ออมขาลายแซ่บๆเบิ่งมื้อนี้ อ่ะรอติดตามด้วยครับผม ออมขาลายแบบแซ่บๆเลย แกงออมเนื้อครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูด ออมเนื้อขาลายครับผม น้ำปลาร้าจะน้อยเด้อพี่น้องเพิ่มความนัวครับผม อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องนี่บ่าวปูว่าเพิ่มความนัวลงไป เพี้ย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  เพี้ยพี่น้องเพี้ยใส่ลงไปเลย เพี้ยสองถุงเด้อพี่น้อง เพี้ยนี่เขาฟรีครับผม ใส่ลงไปเลย เลือด อ่ะใส่ลงไป บะเขือครับผมใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วครับผม นี่ครับผมเนื้อขาลาย โอ้บ่ต้องห่วงพี่น้องเนื้อสดๆใส่ลงไปเลย เนื้อขาลายครับผม ของแซ่บของแซ่บ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อือหือหอมเลยพี่น้อง บ่ต้องต้มดนเด้อพี่น้องบ่ต้องต้มดน ผงนัวใส่ลงไปครับผมผงนัวผงนัว อืม หอมกลุ่มเลยบัดนี้ น้ำปลาใส่ลงไป โอ้หอมเลยพี่น้องเลย หอมกลุ่มเลยละบัดนี้ อ่ะ นี่ครับผมผักชีลาวผักชีลาว ผักชีลาวหอมบัวใส่ลงไป หอมเปรย์ ผักชีลาวหอมเปรย์ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ละของแท้ เฮ้ย หอมกลุ่มเลยละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องต้มดนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับปิดท้ายด้วยโหระพา ใส่ลงไปเลย เอาละ ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะกินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆแล้วบัดนี้ โอ้โห ไปพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำบ่าวปูครับผมโอ้โหหอนๆได้พี่น้องมามา นี่เขาพี่น้องเขาซื้อมา ออมขาลายด้วยพี่น้องออมขาลายเนื้อ ซื้อมาจากตลาด ตลาด คุณนายนะครับ พอดีไปเห็นงาน อืม อืม เนื้อขาลายกรอบดีเลยพี่น้องบ่บ่หยาบเลย อืม อืม กรอบดี อืม โอ้แซ่บ บ่ได้ไปหาลุงโดนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ายากเวียกช่วงนี้หาค่าน้ำมันรถ กลับบ้านปีใหม่ก่อนพี่น้อง บ่ได้ไปหาทีมงานเลยช่วงนี้ อืมนัวครับ อืม กรอบ เนื้อขาลาย บ่ผิดหวังที่ดีพี่น้อง อืม มีแห้งครับ อืมผักบ่ ผักเป็นหยัง บ่เอาหยาบได้พี่น้องเนื้อขาลายนี่ ยำกึบกึบกึบ อืม อืม ใกล้ปีใหม่เลยเด้อพี่น้อง ต่างคนต่าง เตรียมตัวไปเยี่ยมบ้าน มาปูสั่ง สั่งหนูไว้อยู่ หนูหน้าครับผมให้เขาหาไว้ท่าอยู่บ้าน สั่งปีนั้นห้าโล ได้สามโล บุคู่กันแล้ววะ คนญาติกันเอา อุ้ยกรอบกรอบแซ่บ อือหือ หอมผักชีลาว อืม แซ่บนัวครับ อืม พี่น้องอาจจะสงสัยว่า บ่าวปูเขาจะบ่ได้ใส่เบ็ด บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ถือเลยเบ็ด ใช้หลายมือเลยพี่น้อง บ่เห็นปลากินเบ็ดเลยเงียบกิ๊บ เบ็ดก็ได้ อืม เสียบ เสียบไปลิ้นเนี่ยขาไล่ไหม เดี๋ยวเมื่อบ้านก็สิให้ ปลาเกลือราศีมาลวกจิ้ม พาแต่พอลวกจิ้มกินปลาเกลือราศีพี่น้องเดี๋ยวให้ปลาปูเมื่อบ้านก่อน ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อปลาจากเกลือราศีสดๆมาเลยมาลวกจิ้ม อืมอากาศหนาวๆสิสุดยอด อือแซ่บครับ กินได้แต่เนื้อขาลายเลยพี่น้องมันบ่หยาบ มันกรอบดีอืม ยำกึบกึบดี อืมมีแห้งครับ อากาศเย็น มื้อนี้แดดเด้อพี่น้องแดดครับมืดฝนมาว่าแต่ฝนสิตก อืม เด้งๆเลย อืมจับ โอ้คักพี่น้องคักอยู่ ยำกึบ กึบกึบ มาเพิ่งกินบะปูกินมาหลายๆคือหมูหรอกพี่น้อง กินข้าวห่อสองห่อแค่นั้นแหละอยากเก่ง เออพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งครับผม ยามแลงมากินอยู่กินอยู่จังได อืมครับ ผักชีลาวก็หอมหอมคิดฮอดบ้านรถ อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับผม ไอ้ ออม เมืองแท้ลวกแล้วเอาขึ้นเลยขาลายไม่ต้องเอาไว้ดนพี่น้อง นั่นแห้งเด้งดีขนาดแบบลวกแบบน้ำตกน้ำแบบลวกจิ้มนะพี่น้องนะ นี่ว่าปูสต้มไม่ดนไม่น้อย ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผมจากใจบ่าวปูสอนอิสานเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่คลิปนี่ละเฮ็ดกินเฮ็ดยากเลยพี่น้อง คลิปไปใส่บอกใส่เบ็ดก็บ่ถือดอกพี่น้องช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาว ฝากกดติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่นำแน่เด้อครับผมบ่าวปูสอนอิสานครับผม เดี๋ยวเมื่อบ้านสิพาลุยปลาเขื่อนราศีเบิ่ง ไปหากินข้าวทงเนาะพี่น้องเนาะไปหากินก้อยปลาซิวบ้านเฮาพุ่น ช่วงปีใหม่หยุดยาวนะครับไปนะครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับผมดูแลสุขภาพกันเด้อครับร่ำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ